คันแทนานะครับพี่น้อง ในส่วนที่หยาบที่สุด แต่ว่าคนมักเอามาจุเนาะพี่น้องเนาะ กึบกึบกึบ ตัวนี้เป็นตับครับพี่น้องนะครับ นี่เฮาหั่นบางๆ ได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ ผมเอาส่ำนี้ก็พอนะครับ แบบบ่ต้องสุกแฮงนะครับ เอาแบบพอดีพอดีนะ ผมต้มสุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาใส่ลงไปเลย สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้กลับมาอยู่กับช่างอ้อนอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะครับ มาพ้อกันยามมื้อเช้าหลังจากเสร็จภารกิจเลิกการเลิกงานนะครับ โอ้ นะครับ ได้เป็นแนวกินแซ่บๆ นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อลายนะครับพี่น้อง ได้เนื้อลาย ได้ตับ ได้ขี้ริ้วนะครับ มีคันแทนานะครับ แล้วก็มีนี่มานำนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นติดมัน ในส่วนของติดมัน เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะครับพี่น้องเนาะ ไว้กินกับตำบักหุ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เฮามาเฮ็ดเมนูนี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ นะครับ สู่พี่สู่น้องกินนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นเมนูอิหยังนะครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะหั่นบางๆ แนวนี้ครับ เอามาเฮ็ดลวกจิ้มนะครับ กินกับแจ่วขมๆ แซ่บๆ ปั๊บๆ ครับพี่น้อง เริ่มลงมือเลยได้บัดนี้ครับ มันสิสวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่หั่นบางๆ แนวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตับครับพี่น้องนะครับ นี่เฮาหั่นบางๆ แนวนี้ครับ นี่ ตับเฮาเอาไปเฮ็ดลวกจิ้มแจ่วขมๆ ก็แซ่บคือกันครับ ตัวนี้เป็นขี้ริ้วครับพี่น้อง เอาแนวนี้เลยครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้คันแทนาครับ นี่ครับพี่น้อง ผมหั่นแล้วเรียบร้อยก็สิได้ประมาณนี้ ไปลวกกันครับ ตัวนี้เอามาวางไว้นี่ซะก่อนครับ มันขวางทางเนาะ ตัวนี้แจ่วครับพี่น้องนะครับ ผมเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เหลือตั้งแต่ใส่น้ำปลานะครับ นี่ เอาใส่น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็เป็นนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะนี่ น้ำต้มเพี้ยนะครับ ผมต้มสุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาใส่ลงไปเลย พอ เหลือไว้จักหน่อยครับ เอาไว้ลวกกันนี่แหละเนาะ ไปเริ่มลวกกันครับพี่น้อง มาเนี่ย มันสิเสียเวลา อ้าว ข้างหม้อครับที่นี่ น้ำลงจักหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ เอาส่ำนี่แหละ บาดนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ตะไคร้หน่อยนึงนะครับ ใส่ลงไปครับ พอหม้อเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อลงไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ สิข้นๆ จักหน่อยนึงครับ บ่ต้องดนนะครับพี่น้องนะครับ พอแต่เนื้อแบบสิสุกๆ จักหน่อยเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ นี่ ปิดแก๊สครับบาดนี้ นี่ครับพี่น้องนะครับ ผมเอาส่ำนี้ก็พอนะครับ แบบบ่ต้องสุกแฮงนะครับ เอาแบบพอดีพอดีนะครับ จั่งบ่หยาบนะครับเนาะ ไปลงจานกันครับ มาครับพี่น้อง มาได้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูลวกเนื้อน่องลายนะครับ ลวกเนื้อน่องลายเบิ่งหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ หั่นแบบบางๆนะครับ มีขี้ริ้วนะครับ หรือว่า 30 กีบมานำ แล้วก็มีตับมานำนะครับพี่น้องเนาะ ลวกแบบบ่ต้องลวกโดนนะครับ แบบเอาลงแล้วนะครับ พอเนื้อเปลี่ยนสีเฮาเอาขึ้นเลยนะครับ แบบนี้บ่หยาบครับพี่น้อง บ่หยาบแบบยำกรุบๆเลย มามาครับบาดนี้ ขออนุญาตลงมือเลยได้บาดนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะครับ แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันเด้อบาดนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องขออนุญาตเด้อนะครับ สำหรับผู้บ่กินเนื้อนะครับเนาะ เอานะครับ ลงมือเลยได้บาดนี้นะครับ คำแรกครับพี่น้อง แจ่วบ่ทันได้ซิมอยู่ <laughs> เทเพียกับน้ำปลาใส่ คำแรกครับ ได้การละ ได้การละแจ่ว เอาส่ำเนี่ย บ่ปรุงเพิ่มหรอก เสียเวลา นำมะเขือใส่ปอแปะปอแปะอะไรไป ขอค่ะ คือเก่าครับพี่น้อง สะเดา สะเดา ยำมัน ขมอำลำเข้ากัน <coughs> ครับ ผมเอาไว้เฮ็ดเนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง ตุ้ยน้ำจิ้มลงแน่เลยครับ ครับ สุดยอด บ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วครับเมนูนี้ ขี้ริ้ว ขี้ริ้วครับ หรือว่า 30 กีบ ครับ แจ่วขอท่า <coughs> ปรุงแบบเอาเทื่อเดียว เอาเลย บ่ต้องปรุงหลายรอบ ตับครับพี่น้อง ตับ ตับลวกจิ้มกับหวานคือกัน อ่อนดี <coughs> โหดใช่ <coughs> ตับ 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 คุยน้ำจิ้มข้างใน ครับ ตัวนี้เป็นคันแทนานะครับพี่น้อง ในส่วนที่หยาบที่สุด แต่ว่าคนมักเอามาจุเนาะพี่น้องเนาะ กึบกึบกึบ จะเป็นเนื้อแทรกเอ็นครับ เนื้อลาย ครับ ขอท่า ข้าวอยากติดมือได้จังหน่อย เอา จิ้มลงไปแนวนี้ครับ ยำกรึบกรึบ ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง <coughs> ตับ ตับ ลวกกินกับหวานดี ตับก็ได้ เผ็ด <coughs> เนื้อเนี่ยมันจะพลอยครับพี่น้อง เวลาเราเอามาลวก <coughs> เสียงอยู่ใต้พี่ แมงวันกวนแล้วครับพี่น้อง คันแทนา <coughs> คันแทนาครับ ตุยลงไป งำกึบกึบดีขนาด ลมตีผ้าใบครับพี่น้อง นั่งอยู่ข้างบ้านคือเก่าหั่นละ อาทิตย์นี้เข้าเดิก เข้าเดิกก็มานั่งอยู่ข้างบ้านแนวนี้แหละครับพี่น้อง นั่งกินข้าว แนมบ่เห็น แซ่บคัก <coughs> พริกหน่อยคือขึ้นดังกันนะ ข้าวจะคำกันครับพี่น้อง เจอบักพริก หน่วยบางหันเข้าไป ตาพันหน่วยแล้ว แซ่บ เอาล่ะครับพี่น้อง เผ็ดล่ะ เผ็ดล่ะ เอา จู่ผมใส่ เอานะครับ ก็เรียบร้อยไปเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูนะครับ แซ่บๆ นะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ เป็นเมนูลวกเนื้อลายนะครับ หรือว่าลวกจิ้มเนื้อลายนั่นแหละนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อเช้านะครับ หลังจากที่ผมเลิกงานมานะครับ พี่น้องมากินข้าวนำกันคือเอา นี่แหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากเลิกงานมาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก หาแนวกินข้าวกินน้ำนะครับ หลังจากนี้นะครับก็เป็นช่วงของการรีดผ้ารีดแพร ซักผ้าซักแพรไว้นะครับเนาะ ส่ำนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ให้งานโรงงานนะครับ ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานนะครับ ฟ้าวเคลียร์ภารกิจเจ้าของให้แล้วนะครับ ฟ้าวพอได้เข้าอยู่เข้านอนตื่นขึ้นมา พอได้สู้งานกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะครับ มารอติดตามชมเบิ่งนะครับว่าผมสิเอาเมนูอีหยังนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ อู้ เผ็ดนะครับ กำลังสิกินน้ำได้